ปัญหาของคนใช้ผ้าเช็ดกีตาร์คืออะไรครับ ส่วนใหญ่ที่เราพบกันก็คือเวลาเราเช็ดกีตาร์เนี่ยมักจะมีเศษผ้าตกค้างใช่ไหมครับ ไม่เพียงแค่ body เท่านั้นที่เราต้องการรักษาความสะอาดแต่ยังรวมถึง เฟรต ฟิงเกอร์บอร์ด และโดยเฉพาะสายกีตาร์ ปกติทั่วไปเราใช้อะไรเช็ดกีตาร์กันครับ โดยทั่วไปที่ผมพบเจอก็คือเราจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ประเภทเนื้อฟู เพราะว่าหลายท่านเข้าใจผิดครับ เข้าใจว่าเนื้อฟูและนุ่มนั้นเหมาะสมกับการเช็ดกีตาร์ ในความเป็นจริงแล้วเรายังมีผ้าที่เหมาะสมในการใช้งานมากกว่านั้น และยังตอบสนองได้แบบ overall ก็คือหมายความว่าไม่ใช่แค่เพียงเช็ด body กีตาร์แต่เช็ดได้ทุกๆส่วน โดยเฉพาะสายกีตาร์ หลายครั้งที่เราอยากจะทำความสะอาดสายกีตาร์ ฟิงเกอร์บอร์ด หรือเฟรตหรือลงน้ำยา ผ้าประเภทเนื้อนุ่มหรือขนฟูนั้นไม่เหมาะ สาเหตุเพราะอะไรครับ ผ้าเนื้อฟูมักจะเกิดการตกค้างของขลุยผ้าที่มาเกาะตามสายก็ดี ตามอ่าฟิงเกอร์บอร์ดก็ดี เมื่อเราออกแรงถูแรงๆ และประการสำคัญสุดท้ายก็คือ ผ้าชนิดเนื้อฟูจะเป็นตัวกักฝุ่นเอาไว้ข้างใน เวลาเราสะบัดมันยากมากที่จะทำให้ผงฝุ่นนั้นหลุดออกไป สุดท้ายเมื่อเรากลับมาใช้ผ้าอีกครั้งแล้วเช็ดที่ body กีตาร์อาจจะทำให้เกิดรอยขนแมวขึ้นมาได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำผ้าเช็ดกีตาร์ที่เหมาะกับมันจริงๆนะครับ และที่สำคัญคือมันไม่ได้เช็ดแค่ body กีตาร์ครับ มันเช็ดได้ทุกๆส่วนของกีตาร์ เรียกว่าหนึ่งผืนตอบสนองแบบ overall เลย เราเรียกมันว่าผ้าหนังนิ่ม จุดเด่นของมันก็คือขนไม่ฟู เมื่อขนไม่ฟู เราจะสามารถสะบัดเอาเศษฝุ่นออกได้อย่างง่ายดาย ไม่เกิดการตกค้าง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เมื่อเรานำผ้ากลับมาเช็ดอีกครั้งหนึ่งทำให้เกิดรอยขนแมวได้ง่าย และคุณสมบัติเด่นของผ้าหนังนิ่มคืออะไรครับ มีความเหนียวไม่ยืดง่ายและไม่ฉีกขาดง่าย ผ้าหนังนิ่มทั่วไปนะครับ จะมีลักษณะที่บางและผืนเล็ก แต่สำหรับ Herman Guitar นะครับทำแบบหนาเป็นพิเศษและผืนใหญ่ ขนาดของมันก็คือ สิบเก้า นิ้วคูณ สิบห้า นิ้ว เท่านี้เลยครับ นั้นมันก็จะให้ความรู้สึกเต็มไม้เต็มมือเวลาเช็ดนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าจับแล้วติดมือดีนะครับ ผ้าหนังนิ่มที่มีความหนาเป็นพิเศษ มีข้อดีก็คือเมื่อเราต้องการที่จะเช็ดสายกีตาร์ เฟรต หรือแม้กระทั่งฟิงเกอร์บอร์ด ไม่ว่าจะลงน้ำยาหรือไม่ลงน้ำยาก็ตามแต่ เมื่อเราต้องการออกแรงเช็ดถูแรงๆนะครับ ผ้าที่มีความหนาก็จะมีความเหนียว มีความคงทนต่อการใช้งาน ใช้ได้แบบยาวๆเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องรู้สำหรับการใช้ผ้าหนังนิ่มนะครับ ผ้าหนังนิ่มเนี่ยจะไม่ลื่นนะครับ เหมือนผ้าขนฟูนะครับ คือจะมีความหนืดเล็กน้อย ความหนืดเล็กน้อยของผ้ามีข้อดีนะครับ เมื่อท่านต้องการลงน้ำยาเช็ดในส่วนของฟิงเกอร์บอร์ด เฟรตหรือสายกีตาร์ ความหนืดเล็กน้อยนี่แหละที่จะทำให้ขจัดคราบฝังแน่นได้ดี วิธีการดูแลรักษาผ้าหนังนิ่มนะครับ สามารถใช้น้ำยาซักผ้าทั่วไปได้นะครับ แต่หลีกเลี่ยงประเภทผงซักฟอกนะ หลังการซักก็แนะนำให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเล็กน้อยก็จะดีนะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือห้ามตากแดดโดยตรงนะครับ เพราะจะทำให้ผ้าเกิดการแข็งกระด้างได้ โดยมากเราจะแนะนำให้ท่านแยกผืนกันนะครับ ผืนหนึ่งสำหรับเช็ดพวกในส่วนของ body นะครับ อีกผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดพวกสายกีตาร์ เฟรตหรือฟิงเกอร์บอร์ด เพราะว่าในส่วนของสายกีตาร์ เฟรตหรือฟิงเกอร์บอร์ดเนี่ยเป็นส่วนที่ต้องลงน้ำยากับผ้า ซึ่งพวกคราบสนิม คราบไคล คราบฝังแน่นต่างๆนานาเนี่ยมันจะค่อนข้างสกปรกมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แยกผืน ผืนหนึ่งสำหรับใช้งานหนักๆ เช็ดสาย ฟิงเกอร์บอร์ด หรือเฟรตหรือฮาร์ดแวร์อื่นๆ อีกผืนหนึ่งเราก็ใช้เช็ด body สำหรับงานเบาๆ